แกง
ไม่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 
อืม
เอ้ยจะไปจับ
ตำไทยโคราชนี่ว่ะรอบเดียว
นี่มา
ตำอะไรก็ตำ
เอ้ยนี่ว่าเขาเว้ย บอกว่าฮะว่า นี่ นี่นี่นี่
อืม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 
นี่นี่
เดี๋ยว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 มันไม่เดี๋ยวมันไม่เสร็จ ของวันนี้หมดวันนี้มั้ง
ตดไปจืดท้องอืม
ขนมร้อยหนึ่งหมดวันนี้แหละ
โอ
เหรอ
อืม้ เอาไปนู่นหกอันละคนเดียวอ่ะ
อืม
ไปจังหวะเนี่ย
ถ้ามันกินหมดก็ปู้
เออ
ตอนนี้กูรวยแล้วเดี๋ยวแก่แบบนี้
รวย รวยอะไรอ่ะ กินสักขนาดนี้อ่ะ
ขนาดน่ะถ้าไม่ถ้าไม่กินขนาดนี้ป่านนี้กูรวยแล้วอย่างนี้
แต่ก่อนซื้อเป็นลังก็หมดวันเดียว
เอาจะเอามีไม่เอาไอ้ เนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยมาเอา
อาทิตย์หน้าถึงจะซื้อขนมมาให้ถุงนึงอะ
เอา
เอาขนมที่โป่งๆอ่ะ
มา เร็ว
เออนั่นแหละอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้แม่ค้าหยุดเยอะว่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะเนี่ย
อืม
เนี่ยไม่ไม่
เออ มะละกอเหลืองนี่วันเนี้ย
อืม
ไอ้นิ้ว
เออเออเออ
นี่นี่ นี่นี่
โอ้ยอยากได้พัดลมจังเลย
อืมร้อนมากอ่ะ
ฟอนฟอน เอาพัดลมแม่ลงมาให้หน่อยสิในห้องแม่ไม่ร้อนหรอกไม่ต้องเปิดให้น้องหรอก
ไม่ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เอา
น้องเดี๋ยวพ่อลงมาแม่ให้เสร็จก่อน
แม่ขูดนี่เสร็จก่อนนะ
เออแม่ขูดนี่ให้เสร็จก่อน
น้ำน้ำน้ำมันร้อนเนี่ย
มึงกินส้มตำได้มึงหัดกินส้มตำแล้วบัดที่เนี้ย
เอาว่า
ไม่เห็นหรอก
เออเสียบที่หู เหงื่อพักเลยแม่
ไม่ตกแล้วกูว่าแดดออกแล้วนะ
น่ะ ที่ข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะ ไม่จะเอามุมนี้
เอามุมนี้แหละได้แล้วมุมเนี้ย
เปลี่ยนมุมใช่ไหม
อืม
เออ
แต่ว่าจะไปทำไมนะแม่
เออเออ
นี่นี่นี่
เออเออ พูดอะไรแล้ว
ตักตักตัก
พูดอะไร
ไม่ไม่ไม่
ต้นกล้าเอ้ยบอกต้นกล้าอย่าวิ่งนะแม่ตีนะแม่แม่พูดไม่พูดเล่นนะก่อน เดี๋ยวแม่ซัดจริงนะ
เอ้ยน้ำเมา
นี่ไงตัวที่วิ่งอยู่บนบ้านเนี่ยลงมาแล้วน่ะ
คนหรือหมา
หมา บางทีมันหยอกกันอ่ะ
หยอกกับคนเหรอ
หืมหยอกกันสองตัว
นี่อยู่นี่
นี่
อยู่นี่
อืม
เอา มันไม่ไม่ โอ้ยประกาศ
เออ ไม่ต้องแครอทก็มีสีสันแล้วเนี่ย
แล้วว่า จะ เนี่ย
ถ่ายนี่ถ่ายเห็นคนข้างกับข้าวด้วยนะเนี่ย โอ้
เดี๋ยวจะตีให้นะดอนนะ
โอ้น่ากินเลย เนาะพี่หนาเนาะ
อืมอืม
โอ้
เออนั่งเฉยๆดอนอ่ะ
ดอนนั่งเฉยๆดอน มะม่วงใส่ด้วยเหรอมะม่วงผลวางข้างๆเอา
มันไม่เอาหนูหนูเอาดู
อืม
ดู นิ้ว
พรุ่งนี้ยำมะม่วงกับ
แมว
รสช่องดีกว่า
แมว เนี่ย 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 แมวนิ้ว
เอากะทิสดยายคนเรากะทิแต่เช้า
เออกะทิสด เท่าไหร่กะทิโลเท่าไหร่
มันนั่นเนี่ย
โลเจ็ดสิบห้า
มันมันนั่น
อะไรเดี๋ยวหนูก็เอาใส่ข้าวต้มอยู่แล้วแบ่งเอา
อืม
เราไม่ได้ทำหมดโลขนาดนั้น
อืมหน่อยเดียว
เราทำแค่แบ่งเอา
คนละถ้วยพอ
เบเบ้
คนละถ้วยกี่คนวะเนี่ยเจ็ดแปดคน
เนี่ย
หม้อหนึ่งอะไป
เออ
ทำไปเถอะ
มาหน่ะมา นิ้ว เนี่ย
ตำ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 ด้านตำ
นี่
เออเดี๋ยวจะตำละเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาไก่ตำ
นี่ นิ้ว แม่แม่
ตำส้มตำแล้ว
นี่
เออ
นะคะ
เอออย่า
อ้าวไอ้
เออให้ไก่ตำก่อน
ใส่พริกสดไหมเอาพริกสดเนาะ
ป
ผสม
พริกแห้งไม่เอาพริกสดอ่ะ
ไม่อร่อยใช่ไหม
แม่เมา
อื ม
ไม่ไม่ไม่
อะไรอ่ะ
นี่ จะเบา
มันไม่แน่นมันจะไม่กรอบเลย
แม่
ตากมาใหม่ๆก็กรอบ
แม่ ปอด เมาเนี่ยเมา
เอาเผ็ดๆไหม
อืมเผ็ดเผ็ดเนี่ย
กินเอง
ใช่
ไม่ต้องเผื่อยายตีแล้ว
อืม
ก็ไม่ นิ้ว เนี่ย
ถ้าแกคิดได้แกคงจะบอกโอ้เป็นบ้านในไก่นั่นแหละหนา
นิ้ว เนี่ย ฮ่าฮ่า เอาไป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 
ตำเลย
นี่นี่นี่ไอ้นี่ ไอ้
ใส่ไป
เอาไปไป
เอาน้ำตาลหนูไว้ไหนอะ
ยู
หนูเอามาแล้วน้ำตาลที่ไหน
มายัง
เนี่ยเนี่ย จับ
ยังใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเร็ว
น้ำตาลทราย เดี๋ยวน้ำตาลปิ๊บในมาใส่
นี่ไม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 ่
มา
มา เก็บบ้อง เก็บ
เสียง
เสียงส้มตำ
กระเดือกกับ
เออเสียงส้มตำ
เนี่ย แมว เอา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 
เบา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 
เบาๆมันเบาไม่ได้แล้ว
เอ้ย เร็วเร็ว
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะององลงแล้วว่าไม่ได้แล้ว
เร็ว
องลงแล้วมันเบาไม่ได้
องลงแล้วเบาไม่ได้
เสร็จแล้ว
เออองลงเบาไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่
เบาๆว่าสั่น
เอ้ย จ้าจ้าจ้าไม่ไม่
ไม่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 เดี๋ยวเอามีดเอามือ
นี่
มีดมันคมนะด้านมึงเฉือนมือมึงมาแล้วนะ
โม
มีดมันจะเอามือ
นี่ ยู ตา นี่ยู
มะนาวมะนาวเหลืองแล้วค่ะ
นี่
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บมาอีกมีมะนาวที่บ้าน
นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ยู นี่ เอ้ยน้ำเมา เอาเบา
ไม่เปรี้ยวค่อยใส่ใหม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ นี่
ท่านพี่อยู่ไหนไปไหน
อยู่ในนั้น
เก็บบัตรนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ ปาก
ปลา
นี่นี่
ปลาหน่อยหนึ่งมาน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
เอาปะ
อ่าน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
นี่
อ่า
เอานะไว้โรยไว้โรยใส่ไว้โรยเออ
อันนี้โรยข้างหน้าเนาะ
เออ
นี่ เก็บ
หอยนะเอาไว้โรย
นี่ไม่ปะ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 
โรยเอาเนาะ
เออโรยเอาไม่ต้องตำ
ไอ้นี่ อืม
โอ้โหหล่นหมดหล่น
ไม่ไม่
แต่มัน
หมด
ไม่
โรยหมดเลยแหละ
ดอนดอนดอนครับดอน
โอ้ย
ดอนครับ
น้ำตาลมันจะเหม็นนะ
เอาหน่อยนี่
ใส่ไปแล้วนะ
ใส่นิดนึง
เหรอ
ใส่เค็ม
ดอนพอ
นี่
อ่า เดี๋ยวไก่ชิมก่อนนะ
บ้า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  แม่แม่เนี่ยแมว ไป อยู่ไอ้
ขนมจีนไม่ต้องใส่นะหรือว่าใส่
ไม่
บัก
ไม่
นิ้ว เอาละ ดู เก็บไปก่อน
อันนี้ไม่ต้องตำเลยเนี่ย
ไปอยู่
คลุกเอา
ปะ เร็ว
ใส่ให้หมด
บุกเก็บ
เออ
เนี่ย
เรากินไม่หมดหรอก
เอาไปไปไป ไปไป
อ๋อ
นั่นน่ะตำแล้วก็กองใส่ในนั้นน่ะไก่
เนี่ยนี่
จับจานมามันมีน้ำพี่หนา
เอ้ย
มันเป็นน้ำ
นี่ มา เนี่ยเนี่ย ดับนี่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 
กกดังกุ๊บกับกุ๊บกับเลย
นี่นี่ กัน วัด เนี่ย
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไปไปไป ป้อนดูเพื่อนดีๆเออเออต้นกล้าดูเพื่อนดีๆนะ
นี่นี่
ว่าเล่นข้างล่างก็ได้นะ
นี่
ต้นกล้าเลอะซะขนาดนั้นเลยนะโดนเลอะเหมือนคนโตเลยเนาะ
อืม จ้าจะพาน้องวิ่งลงมาข้างล่างเลย จ้านอนอ่ะ
อยู่เหรอ
อยู่
ไปออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ไปเมื่อไหร่เมื่อกี้ไปซื้อข้าว
อะไร
ไปตักตำ
มาม่า
ของมันอยู่
เอาจัดจานเลยงะ
จัดจานเนาะไม่อันนี้ไง อืม
เออ
ทำให้มันสวยๆ
จัดสองจานเลยแบ่งให้คนบนบ้านด้วย
ให้มันสวยๆมะม่วงเอากองไว้ข้าง
ฝานมะม่วงดิ โอ้ยฝานเอาสิ
แบบไหน
ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นไปน่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
อ่า ใครจะกินกลับวะเนี่ย
เออกินไปเถอะ พอแล้วก็เอาเป็นลูกใส่ไปวางไป
มึงกาเอ้ยมึงอย่าเรียนอย่างนี้ไอดอนทำตามเนี่ย กูว่าหน้าหักแน่เลย อืม อันนี้จานเราจะกินไง
อืม
ชิมิกี้ ลานขึ้นไปทำไม
โอ้โห
พี่ขึ้นไปดูทีวี
ส้มตำ แค่นี้ก็พอละจานเนี่ย กินไม่หมดหรอก
รอ
เอาให้มันสวยงามเฉยๆ
เออ
อันนี้ก็ไม่ต้องตัก
ไม่ต้องตักใครจะกินเอาไม่ตักเอา เออเอากุ้งโรย
เราไม่ได้ เขาไหลแล้ว ไอ้กายไอ้ดอนโดนเขาไหลแล้ว
พอ พอ
นี่
เออ เอาอันนั้นนะเอาถั่วโรยเอากุ้งโรย เอาอันนั้นโรยหอย
นี่ตำอะไรคะ โอ้
ดอนดอนดอน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
วางนี่เนาะ
เออ
ไม่เห็นถั่วแล้วเอ้ยไม่เห็นตำแล้วค่อยคลุกเอาใช่ไหม
อืม เรากินแล้วเราก็ซุปอ่ะ
อืม อะไร
หอย
ที่บ้านขึ้นไปแล้วนะได้ละแม่
ว้าว หอยดองพอละ พอ ต้นกล้าโว้ยต้นกล้านั่นน่ะ
นะทีนี้มึงมึงใช้มึงใช้ช้อน มึงใช้ช้อนตักใส่ปากแล้วมอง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 มาทางนี้ด้วยนะ
เก็บก่อนนะคะเก็บอุปกรณ์กันค่ะ มีของหวาน
เออเออ
โอ้โห วันนี้
อืม
แม่ค้าขายอะไรคะเนี่ย ขายส้มตำเหรอ ช้อนก็ยังไม่มีแม่ในมือนี่แหละ
เออเออกูเห็นช้อนชูรสไปไหนวะ
<laughs> นี่ไงมีแต่ชูรส
นั่นน่ะนั่นน่ะช้อนอะไร
ตาล
โอ้โห เออน่ะ ตักเออ
บอกลงมาข้างล่างพวกพ่อนพิมพ์พวกมึงลงมาอยู่ข้างล่างเลยมาเอาน้องลงมาด้วย
มันจะเสร็จ เออเสร็จแล้วบอกเอาลงมา
เอาลงมาเร็วๆ
เออคำเดียวพอ